ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการดาวน์โหลด ฟีฟายเซิฟบราซิลนะครับแล้วก็เราสามารถเล่นควบคู่กับเซิร์ฟไทย ไปได้นะครับนั่นก็คือเล่น2เซิร์ฟนะครับผมแนะนำให้เล่นเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟบราซิลนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ไปโหลดเกม ฟีฟาย ก่อนนะครับใน Play Store นะครับ ไปโหลดเลยนะครับ ฟีฟาย นะครับ ฟีฟาย แล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยว stop ไว้ก่อน ที่ผมเอาสีส้มมานี่เพื่อจะแบบชี้นะครับ <laughs> ปกติต้องเอาออกนะแต่ว่าที่เอามาก็เพราะชี้เพื่อนๆจะได้ไม่สับสนนะครับ โอเค stop ไว้ก่อน เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งเปิดนะครับให้เราไป ที่ Play Store เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ไปหา Hola VPN นะครับ HOLA Hola VPN Proxy ตัวนี้นะครับตัวแรกเลยกดเข้าไปเลยนะครับ กดติดตั้งก่อนนะครับให้เราเข้าที่เซิร์ฟบราซิลก่อนนะครับ ตอนนี้ใครที่เข้าเซิร์ฟบราซิลตอนนี้นะครับมันแจก skin ปืนลั่น2ฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่จำได้ XM8 นะครับลั่น2ฟรี แล้วก็เปิดเลยนะครับ ต้องรีบเข้าอ่ะเพราะว่ามันจะหมดเขตแล้วหรือว่าหมดเขตแล้วก็ไม่รู้นะ แล้วเราก็เลือกไปที่ Free Fire นะครับ Free Fire แล้วก็กดเลือกประเทศนะครับ พิมพ์คำว่าบราซิลเลยนะครับ ดูให้จบนะครับเดี๋ยวจะงงกันนะครับ กิจกรรมที่เซิร์ฟบราซิลนี่มันแจกหนักไง แจกหนักแจกดี <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับมันก็จะถามเราให้เราเล่นเกมหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดคลิป ตอนที่ผมเล่นออกนะครับแล้วก็มาตั้งชื่อแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับนั่นก็คือสำเร็จในการเล่น ฟีฟายเซิร์ฟบราซิลนะครับแล้วก็ตามด้วยการล็อกอินเข้าเซิร์ฟไทยต่อเนื่องเลยนะครับใคร ที่อยากเล่น2เซิร์ฟพร้อมกันต้องดูคลิปให้จบด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราเลือกประเทศด้วยนะ วิธีล็อกอิน2 ID 2 ID ในเครื่องเดียวในเกมเดียวนะครับอันนี้ก็โหลดจาก Play Store ธรรมดานะครับ แล้วก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ ที่ให้โหลดเซิร์ฟบราซิลนี่เพราะว่า กิจกรรมแจกมันเยอะนะครับเยอะกว่าทุกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็ diamond ก็ไม่แพงด้วยเราสามารถเติมได้เลยนะครับเติมเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับ โอเค โอเคหรือยัง ยังอีก <laughs> มันก็จะช้าๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟนอก ping อยู่ที่200เนี่ยพอเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเสียงลงก่อนพอมาถึงหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆล็อกอินไม่ต้องผ่าน Facebook นะครับให้ผ่านตัวนี้นะครับให้ผ่านรูปคนนะกดเข้าไปเลยนะครับ กดผ่านรูปคน ช้าๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ทันกันนะครับ นี่แล้วก็กดเพื่อเริ่มเกมเลยนะครับปั๊บ รอสักครู่เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟนอกมันก็จะ ping นิดนึง นี่มันก็จะถามว่าเลือกภูมิภาคนะครับเลือกบราซิลนะครับกดตกลงไปเลย คุณได้เลือกบราซิลใช่หรือไม่ใช่นะครับตกลงไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะให้เราเล่นเกมหนึ่ง แล้วค่อยให้เราตั้งชื่อนะครับมันเปลี่ยนแบบใหม่ แต่ว่าเล่นเสร็จมันก็จะแจก skin ปืนเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เรา login เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเล่นที่เซิร์ฟไทยดูเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาออกนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ตัดคลิปเลยนะ เดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับให้ผมเล่นก่อน โหลดนานเนาะ คลิปนี้น่าจะยาวเนี่ยถ้าผมไม่ตัดคลิปดีๆเนี่ย <laughs> น่าจะยาวอยู่ เห็นไหมมันให้เราเล่นนะครับเดี๋ยวผมเล่นสักตาหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมออกมานะครับแป๊บหนึ่ง stop ไปก่อนนะครับ โอเคเมื่อเราเล่นจบเกมแล้วนะครับมันก็จะให้เราตั้งชื่อเล่นนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ทำไมมึงต้อง Happy Time ด้วย ใช้ X4 ก็แล้วกันนะครับ ยืนยัน อ้าว X3251U ก็ได้อ่ะ <laughs> โอเคได้แล้วนะครับก็รับปลดล็อกตัวละครปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูของรางวัลที่เราจะได้กันนะครับเพื่อนๆที่แค่ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมของมันนะครับ นี่ ปั๊บ กิจกรรม มันช้านิดนึงขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นที่นั้นนะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ กิจกรรมมันหมดแล้วอะ หมดแล้วเหรอ อะไรเนี่ย อันไหนอะ ไม่ได้แล้วนะครับ ล็อกอินรับ ลั่น2หมดแล้วเมื่อวานผมยังได้อยู่เลย อันนี้ไม่ฟรีแล้วอันนี้ก็ไม่ฟรีแล้ว หมดแล้วนะครับ กิจกรรมสำหรับสายฟรี อันนั้นเหมือนเซิร์ฟไทยเลย โอเคไม่มีแล้วนะครับกิจกรรมสำหรับ รับ skin ปืนฟรีมีแต่ของไม่ฟรีแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวไปดู Lucky Royale นะครับที่ผมได้ใบสุ่มปืนมาก็เป็น ปืน ลูกซองควงนะครับตอนนี้เป็นลูกซองควงอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเซิร์ฟไทยนะครับโดยไม่ต้องไปลบอะไรออกเลยนะครับ นี่เป็นซองควง50 เอง อยากได้เนาะเมื่อไหร่จะเข้าไทยก็ไม่รู้ตอนนี้มันติดสัญญาอยู่ที่ dtac นะครับ โอเค วิธีไปที่เซิร์ฟไทยนะครับเพื่อนๆก็กดไปที่ มุมนี้ไป logout ออกก่อนนะครับ logout ออกก่อน แล้วเราก็ไปปิด VPN เอ้ยปิด Hola VPN ก่อนนะครับ Hola VPN ตัวนี้ตอนนี้มันเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ปิดเลย ปิดแล้วนะครับไม่มี กดออกกดออก ตอนนี้ VPN ไม่มีแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Free Fire เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ล็อกอินผ่าน Facebook เหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้ Free Fire เซิร์ฟไทยนะครับ กดเพื่อเริ่มเกม มันจะไม่สลับกันนะนี่เป็น Happy Time X3 แล้วนะครับเมื่อกี้ X4 ใช่ไหม คราวนี้ก็ได้เล่น2เซิร์ฟนะครับ นี่ โอเคไหมครับเพื่อนๆเข้าใจไหมเล่น2เซิร์ฟพร้อมกันนะครับเมื่อวานนี่ผมทำ ล็อกอินเข้ามามันได้อันนั้นแล้วนะมันได้ปืนลั่น2แล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้แจกนะครับ พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปนะครับนะเมื่อเพื่อนๆจะเล่นเซิร์ฟบราซิลนะครับไม่ต้องไปเปิด VPN เลยทีนี้ กด logout เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ logout แล้วก็ไม่ต้องไปเปิด VPN นะก็ล็อกอินผ่านรูปคนนะครับปั๊บ มันก็จะเป็น Happy UI ที่เราสมัครไปเมื่อกี้เห็นไหม ได้แล้วนะครับแค่นี้เราก็ได้เล่น2เซิร์ฟ ถ้าไม่อยากเกลือที่เซิร์ฟไทยก็ไปบราซิลนะครับของฟรีเยอะ <laughs> บอกไว้เลยว่าของฟรีเยอะมากนะครับแต่ละวันนี่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็เหมือนกับเซิร์ฟไทยแต่ว่ามันจะแจกฟรีเน้นแจกฟรีมากกว่านะครับเพื่อนๆ ไอ้พวกนี้ผมยังไม่รับเลย ping ก็ไม่เท่าไหร่ก็พอเล่นได้นะครับเมื่อกี้ผมก็พอเล่นได้อยู่นะครับ นี่ แจกแจกแจก โอเคคลิปนี้แค่นี้แหละนะครับมาสอนเล่นเซิร์ฟบราซิลนะครับ แล้วก็เล่นเซิร์ฟไทยพร้อมกันด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ